สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับ และนี่คือ reaction ตัวอย่างหนัง Venom Let There Be Carnage นี่เป็นตัวอย่างใหม่ล่าสุดนะฮะ เป็นตัวอย่างที่ 2 นะครับสำหรับ Venom ภาคที่ 2 นี้นะฮะ ผมเคย reaction ตัวอย่างแรกไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ยังแบบรู้สึกว่าเฉยๆ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ตัวอย่างแรกนะ ตัวอย่าง 2 นี้จะเป็นยังไง ลอง reaction พร้อมๆกันแล้วก็ความรู้สึกหลังจากดูตัวอย่างแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็ใส่แว่นสายตาสักนิดนึงครับช่วงนี้ตาไม่ค่อยจะดีแล้วใช้สายตาเยอะ โอเคไปดูเลยดีกว่า 1 2 3 ว้า
We should be out there snacking on bad guys.
เราออกไปขย้ำคนเลวกัน โอ้โห ไปขย้ำคนเลวกินคนเลวเว้ยเวนอม
I need to be free. You have got to get control of your aggression, or you will get walked off into area.
<laughs> ห้าวจัดเหรอโอ้แอเรีย51ทดลองอะไรวะ ใครวะ
You live by my rules. I'm sorry, I don't know what came over me. Please let me fix this.
<laughs>
You are a
โขกจมูก แกมันไอ้เหย เอจี้บล็อก
I want to give you my story. People love serial killers.
นี่
He is what I mean.
คลีสตัสคาซาดี
It's yours and it's yours. It's mine.
เอาแล้วกัดมือด้วยชิบหาย
Before and that is not it.
อะไรวะเนอะ
All I ever wanted in this world.
โอ้โห การร่างกันจัดจะ เหี้ยคนลุก พยายามแหกคุกเหรอ เห็นกันจัดจ่าแล้วครับคาเนตแต่ดูจากท่าทางนี่ก็คล้ายๆเวนอมนะมีออกสีแดงๆนิดนึงอะ เห็นกันแบบจัดจ่าแล้วตัวอย่างนี้ โอ้เอาแล้วเป้าหมายเป็นแฟนด้วย ชิบหายแล้ว
Where you going?
That is a red one.
You need to come out right now.
ให้แดงเดือด
I will let you eat everybody.
Promise.
I promise.
Oh yeah.
เหนื่อยกับนักแสดงแทน
You feel like home to me.
เฮ้ยโอ้โหนี่หลุดออกจากคุกเหมือนกัน
Like
หลุดออกจากขี้คุมขัง โอ้โห เวนอม 2
Oh wow.
You could just say I'm happy for you.
That's going to be us.
I am happy for
อ๋อไปมีแฟนใหม่แล้ว
Yeah, I'm so sorry.
I'm sorry.
Two need some serious couples counseling.
เฮ้ย ไปซะแล้วครับ ไปมีแฟนใหม่ซะแล้ว โอ้ยอ่ะจบแล้วนะฮะสำหรับ Reaction Venom Let There Be Carnage ตัวอย่างที่ 2 นี้นะครับผมก็หลังจากได้ดูตัวอย่างนี้นะ มีอะไรเผยขึ้นเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับฉากใหม่ๆของคาเนจนะฮะเราได้เห็นโฉมของคาเนจเยอะพอสมควรเลยแหละสำหรับตัวอย่างนี้ แต่อารมณ์โดยรวมเนี่ยถ้าให้ถามว่ามันแตกต่างจาก ตัวอย่างแรกเยอะไหมเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเยอะนะ ความน่าสนใจความน่าดูเนี่ยก็เท่าๆกันเลยครับ ยังไม่ค่อยมีอะไรแบบว่ารู้สึกว่า มันน่าดูมากขึ้นหรือว่าน้อยลงนะ ยังแบบรักษาแบบความแบบโทนอารมณ์ตัวอย่างไว้เหมือนกันเลยครับสำหรับผมนะฮะที่น่าสนใจเลยสำหรับผมเนี่ยคืออะไรรู้ไหม สำหรับผมคือฉายวันไหน สำหรับ Sony Picture Thailand เนี่ยลงไว้ว่าเร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะ ไม่มี stream นะครับ ต้องดูในโรงเท่านั้น แต่ไม่รู้ว่าไทยเนี่ยจะได้ดูเมื่อไหร่นะครับ ในโรงโหตอนนี้บ้านเราโควิดหนักมากนะฮะ ก็เฝ้ารอนะ เฝ้ารอดูต่อไปนะฮะว่าจะได้ ฉายวันไหนนะครับ รอกันอย่างมีความหวังนะทุกคน ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะฮะ ถ้าให้ตัวอย่างนี้กี่คะแนนนะ เอาแบบพูดง่ายๆสั้นๆเนาะ ให้แบบไม่ยืดเยื้อ ผมให้คะแนน ผมให้3 เต็ม 5 เท่าเดิมแล้วกันอ่ะ ผมว่ายังอารมณ์แบบว่า ไม่มันรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นสำหรับผมนะส่วนตัวนะ แต่ถ้าแบบคนที่เป็นแฟนแบบพวกฮีโร่มาเวลเนี่ยดูจากตัวอย่างเนี่ยน่าจะไปแกะแล้วก็มีEaster egg หรือว่ามีอะไรที่แบบว่าน่าคุยน่าสนใจเยอะแหละแต่ผมไม่ดูเผินๆนะผมไม่ได้เจาะลึกมากมายนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเป็นการสู้กันที่มันนะสำหรับเวนอมกับคาเนจนะฮะอารมณ์เรื่องโดยรวมเนี่ยอาจจะต้องไปดูในหนังว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากไหม ถือว่าโอเคแหละเผยมาแบบนี้แค่เห็นโฉมแต่ไม่ได้เผย ให้เรารู้ว่าเยอะว่ามันจะมีอะไรมากขึ้นน่ะชอบชอบชอบตัวอย่างนี้ เอาไป3เต็ม5นั่นแหละครับ แล้วเพื่อนๆล่ะชอบกันไหมให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์เข้ามาดูหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้คุยยืดยาวเหมือนสมัยก่อนช่วงนี้ เพราะว่าเหนื่อย ใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยดูแล้วก็เบื่อๆด้วยนะฮะโควิดเนาะเหมือนขี้เกียจโม้นะถ้ามาคุยสดๆน่าจะสนุกกว่านะได้คุยกับเพื่อนๆเหมือนผมคุยอยู่กับคนเดียวอะรู้สึกว่าเหมือนไม่มีใครคุยด้วยมันรู้สึกน่าเบื่อนะก็เลยเอาแค่นี้แล้วกันนะความชอบส่วนตัวแล้วก็ไม่ชอบอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ โอเควันนี้ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์นะไปก่อนนะครับ สู้ๆนะทุกคนโควิดบ๊ายบาย